ค่ะก็สวัสดี ท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงครอบครองท่ามกลางชีวิตของเรา เราเป็นชีวิตที่พระเจ้าปกครองแล้วก็เป็นชีวิตแห่งการครอบครองวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตแห่งการครอบครองนะคะ ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สี่ด้วยว่าผู้ที่บังเกิดจากพระเจ้าก็มีชัยชนะต่อโลกและนี่แหละเป็นชัยชนะซึ่งได้มีชัยต่อโลกคือความเชื่อของเราทั้งหลายนี้เองข้อพระคัมภีร์ที่อ่านสักครู่นะคะอัครทูตยอห์นไม่ได้กล่าวคำพยากรณ์แต่เขากำลังยืนยันถึงชีวิตที่เรามีในพระคริสต์ชีวิตแห่งการครอบครองมีชัยชนะเหนือมารซาตานเหนือโลกและระบบของโลกคริสเตียนเป็นคนที่ไม่มีใครเอาชนะได้ ถ้าจะพูดตรงๆตามข้อพระคัมภีร์ เป็นชีวิตที่ชนะทุกสถานการณ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีชีวิตบังเกิดใหม่เข้าสู่ชีวิตแห่งพระสิริและจะไม่ล้มเหลวให้เราอ่านคำตรัสของพระเยซูเกี่ยวกับธรรมชาติที่เข้มแข็งและไม่อาจทำลายได้ความสามารถของเราและการครอบครองในพระองค์ในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้า ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งใดไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย แล้วก็มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบแปดพระองค์ก็ตรัสว่าเราจะจับงูได้ถ้าคุณดื่มเราดื่มยาพิษอย่างใดหมายถึงคนคิดไม่ดีกับเรานะคะคิดจะทำร้ายเราพระเจ้าจะปกป้องเราหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มารซาตานส่งเข้ามาเพื่อที่จะทำลายเราไม่ว่าจะเป็นยาพิษไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่คิดจะทำลายเราไม่ว่าจะเป็นสิงสารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นผีมารซาตานก็ขอให้เรามั่นใจว่าถ้าเรามีพระคริสต์มารซาตานไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเราได้จะไม่เป็นอันตรายต่อเรามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาแต่ว่าเราก็จะผ่านได้เหตุการณ์ที่ไม่ดีเราก็จะชนะได้นั่นมันหมายถึงว่าเรามีชัยชนะเรามีพระคริสต์นั่นเองความเชื่อของเราเป็นเหตุให้เรามีชัยชนะความเชื่อนี่แหละทำให้เราไม่ถูกพิษร้ายของศัตรูหรือว่าของมารซาตานทำลายเราได้ นี่เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมจริงๆถ้าเราเชื่อพระคำเต็มร้อยพระเจ้าก็บอกชัดเจน ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้าย งูร้ายนี่คือมาร แมงป่องสมุนของมาร พวกที่มีอิทธิพลในด้านฝ่ายวิญญาณ โลกฝ่ายวิญญาณมองไม่เห็นเป็นเรื่องลึกลับ แต่มันมีจริง พระเจ้าสัญญากับเราว่าเรามีอำนาจยิ่งกว่ากำลังพวกเหล่านั้น เอเมน เราชนะผีได้ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหา ให้เรามีความเชื่อพระวจนะ ให้เราได้ยินได้ฟังพระเจ้า ได้ยินข่าวดี ได้รับพระคำ ได้รับข่าวดี ไม่เพียงได้รับ เราจะครอบครอง ไม่เพียงแต่เราได้อ่าน ไม่เพียงแต่เราได้เชื่อ ไม่เพียงแต่เราได้ศึกษา ได้ยินพระวจนะ แต่เราจะมีประสบการณ์กับพระวจนะ หลายครั้งเราท่องข้อพระคัมภีร์ได้มาก ได้เยอะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราต้องมีประสบการณ์กับพระวจนะด้วย พระคำของพระเจ้ากำลังยืนยันถึงชีวิตที่เรามีในพระคริสต์ ชีวิตแห่งการครอบครอง มีชัยชนะเหนือมารซาตาน เหนือโลกและระบบของโลก คริสเตียนเป็นคนที่ไม่มีใครเอาชนะได้ ถ้าความเชื่อของเราเข้มแข็ง เรามีพระคริสต์ไม่ใช่เราเก่งนะ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อเราเชื่อพระคำ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเคลื่อนไหว แล้วก็จะให้ฤทธิ์เดชกับเรา เราจะกลายเป็นผู้ชนะในทุกสถานการณ์ นี่คือชีวิตแห่งการครอบครองด้วยพระสิริ ด้วยพระคริสต์ เอเมน พระเยซูมีชัยชนะเหนือโลก และประทานชัยชนะและฤทธิ์อำนาจเหนือโลกให้แก่คริสตจักร ให้แก่ผู้เชื่อ ที่สนใจใส่ใจเรื่องสิทธิอำนาจ เรื่องความเชื่อ เรื่องสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเรา นั่นเป็นสิ่งที่ยอห์นให้ความมั่นใจ ความมั่นใจในพระคำนะคะ ไม่ได้มั่นใจในตัวตนของเราหรือความสามารถของเรา ไม่ว่าจะเป็นอัครทูตในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ หรือความเชื่อของบุคคลสำคัญในบรรพบุรุษของเราแห่งความเชื่อ มันเกิดขึ้นจากความมั่นใจในพระคัมภีร์ มันเกิดขึ้นจากความเชื่อที่เขามั่นใจในพระเจ้า มั่นใจในพระวจนะ เขาจึงมีชัยชนะ เพราะฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สี่ ยืนยันในความเชื่อของเรานะว่าด้วยว่าผู้ใดที่บังเกิดจากพระเจ้าก็มีชัยชนะต่อโลก และนี่แหละเป็นชัยชนะ ซึ่งได้มีชัยชนะต่อโลก คือความเชื่อของเราทั้งหลายนี้เอง เพราะฉะนั้นความเชื่อคือความมั่นใจในพระคำของพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับคำนี้ก็คือว่ามีชัยชนะ หมายถึงมีชัยชนะเหนือเผด็จการแห่งความมืดก็คือมาร หรือเผด็จการมีอำนาจพิชิตแล้วก็เหนือกว่า เหนือกว่าระบบใดๆเหนือกว่าอำนาจใดๆนี่คือถ้าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนในความเชื่อนะคะ เรามั่นใจในความเชื่อของเราเรามั่นใจในพระวจนะพระคำของพระเจ้าเป็นจริงเสมอชนะเสมอให้เรายืนหยัดยืนยันในความเชื่อของเราให้เรามั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสัญญากับเรา ดังนั้นเรามีชัยชนะครอบครองและพิชิตสิ่งต่างๆในโลกนี้โดยถ้อยคำแห่งความเชื่อของเราโดยความมั่นใจในพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสัญญาให้กับผู้เชื่อเราต้อง รับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าเราจึงจะเป็นคนที่เรียกว่าชีวิตแห่งการครอบครองไม่ใช่ได้ยินเฉยๆและเราไม่เชื่อและเราก็ไม่ปฏิบัติตาม เราจะครอบครองไม่ได้ เราจะต่อสู้กับบาปก็ไม่ได้ต่อสู้กับมารก็ไม่ชนะต่อสู้กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ไม่สามารถที่จะชนะได้ถ้าเราไม่เชื่อในพระวจนะยืนหยัดมั่นใจมั่นคงต่อต้านทุกสถานการณ์โดยยึดพระคำของพระเจ้า เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะครอบครองเราจะนะให้น้ำหนักกับพระวจนะ พระคำไม่ได้บอกว่าเราจะชนะเมื่อเราอธิษฐานเท่านั้นแต่พระคำของพระเจ้าจะยืนยันโดยที่เรามีความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อทุกสิ่งก็เป็นไปได้ และถ้าเราทั้งอธิษฐานทั้งยึดพระวจนะล่ะ โอ้สุดยอดเป็นการเปิดโลกมิติฝ่ายวิญญาณที่เขาเรียกว่าเป็นห้องแห่งชัยชนะ เราไม่ได้ชนะเพราะเรามีความสามารถแต่เราชนะเพราะว่าเราเป็นคนที่เชื่อพระคำและก็อธิษฐานด้วยความเชื่อ ในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับเราชีวิตของเราก็จะมีประสบการณ์แห่งการครอบครองเพราะว่าเรามีพระวจนะพระวจนะทำให้เราได้ครอบครอง เมื่อเราเชื่อ เมื่อเราอธิษฐาน เอเมน อันนั้นเมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วเราอย่าลืมพระวจนะเราอย่าลืมสิ่งที่พระเจ้าได้มอบหมายให้กับเรา เราได้รับอำนาจเหนือทุกวิกฤต และครอบครองเหนือทุกสถานการณ์โดยปริยาย เหตุการณ์น่าวิตกอาจจะมาจากศัตรูก็คือมารแต่จงสงบแล้วก็มีสันติสุขแล้วก็มั่นใจในชัยชนะ ของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่กล่าวว่าแต่ขอพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัย เสมอมาในพระคริสต์ ถ้าเรายึดพระคริสต์ถ้าเรามีพระคำและก็เชื่อเราจะมีประสบการณ์นะคะแห่งชัยชนะ เราจะครอบครองร่วมกับพระคริสต์ ขออย่าให้เราตกใจจนเราทิ้งพระคำจนเราทิ้งพระเจ้าจนเรารามือราไม้ราเห็ดไม่เอาอะไรนะคะเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้เราจะประกอบอาชีพทำอาชีพอะไรนะก็ขอให้เราที่จะมีพระเจ้าอยู่กับเราเราก็มั่นใจในพระคำของพระเจ้าเราจะไม่ล้มเหลวเราจะชนะแล้วชนะอีกเราอยู่ฝ่ายชนะพระเยซูทรงครอบครองเหนือชีวิตของเราเราก็เลยได้มีสิทธิ์แห่งชัยชนะที่มาจากพระคริสต์เมื่อเราเชื่อฟัง เมื่อเราทำตามนะคะทำตามพระคำคนที่ทำตามแล้วก็เชื่อพระคำเป็นการที่เราประกาศว่าเรานะมีชีวิตที่จะครอบครองร่วมกับพระคริสต์ อย่าตกใจหรือคลามกลัวเลยในอุบายของมารในการทดลองหรือการท้าทายที่เข้ามาในชีวิตของท่าน ในท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นเราจะชนะเสมอขออย่างเดียวอย่าไปทำบาป ขออย่างเดียวก็คือให้มั่นใจในพระคำให้เราขยันอธิษฐานให้เราต่อต้านต่อสู้ให้เราที่จะทำลายแผนงานของศัตรูโดยคำอธิษฐานโดยการที่เรายึดมั่นในพระวจนะพระเจ้าสัญญากับเราว่าดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจ พระเจ้าให้แล้ว เราต้องใช้ ทำไมเราขับผีทำไมเราวางมือรักษาโรคทำไมเราอธิษฐานทำสงครามฝ่ายวิญญาณเพราะพระเจ้าให้อำนาจไงคะ พระเจ้าให้สิทธิอำนาจตามพระวจนะถ้าเราไม่ใช้เราจะรู้หรือว่าเรามีอำนาจ ถ้าเราไม่เชื่อเราจะกล้าลงมือปฏิบัติไหมล่ะ พระเจ้าบอกให้เราขับผีแต่เราไม่เคยขับเราก็ไม่ได้เชื่อ เราก็ไม่ได้ครอบครองเราก็ไม่ได้สิทธิอำนาจ เพราะฉะนั้นทุกสถานการณ์พระเจ้าบอกกับเราว่าเรามีอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูไม่ได้บอกว่าเราจะไม่มีศัตรูหรือว่าไม่มีปัญหานะคะพระเจ้าให้อำนาจกับเราเพราะว่าพระเจ้าทราบดีว่าเราจะเผชิญภัยเราจะเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็น เราต้องลุกขึ้นในการที่จะใช้สิทธิอำนาจเราจึงจะมีชีวิตแห่งการครอบครอง จริงพระเจ้าให้ฤทธิเดชมาจริงพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ใช้ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าเราไม่มีวันได้ครอบครอง นะทุกปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาเราไม่นะมัวแต่นั่งร้องไห้เราจะต้องลุกขึ้นในการต่อต้านต่อสู้แล้วก็บริหารจัดการกับปัญหานั้นโดยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและใช้สิทธิอำนาจอย่างต่อเนื่องเอาจนสิ่งเหล่านั้นมันพ่ายแพ้ยับเยิน ฉันก็ประทับใจโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพระเจ้าบอกกับเราว่าไม่มีอำนาจใดที่จะนะต่อสู้กับเราและจะชนะเราได้ถ้าเราเข้มแข็ง ถ้าเราไม่กลัวที่ไม่กลัวเพราะเรามีความเชื่อ เพราะเรามีความมั่นใจในพระคริสต์ในพระเจ้า มั่นใจในความเชื่อของเราที่พระเจ้าทรงสัญญา เราก็ยืนหยัด เราก็ยืนยันในพระคำของพระเจ้า เราก็เป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ และก็ต่อต้านแผนการกลอุบาย นโยบายของมารซาตาน โครงสร้างของมารจะพังลง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า นี่คือความเชื่อที่เรียกว่าความเชื่อที่ครอบครอง ไม่ใช่ความเชื่ออ่อนแอ ไม่ใช่ความเชื่อแบบความกลัวนะคะ เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่ เดี๋ยวเอาพระเจ้า เดี๋ยวไม่เอาพระเจ้า เดี๋ยวหลงไปทำบาป เดี๋ยวก็กลับมาคืนดี แล้วก็มาสารภาพ แล้วก็มากลับใจ ความเชื่อของเราจะไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าการครอบครองนะคะ แต่ละวี่แต่ละวัน เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวชนะ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง วันนี้เราเลือกได้ ถ้ามีปัญหาเราก็ต้องต่อสู้สิคะ เราก็ต้องต่อต้านโดยความเชื่อ โดยพระคำ โดยพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้าคุกเข่าทำลายศัตรูที่มองไม่เห็นก็คืออำนาจอิทธิพลแห่งความมืด อำนาจเผด็จการแห่งความมืดของมารซาตาน มารพยายามที่จะทำลายผู้คนมากมายที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ เพราะฉะนั้นคนมากมายมีความกลัว เขาจึงเรียกหาพระหาเจ้า เรียกหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงคะ เรามีพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว เราจะกลัวอะไร เราต้องอธิษฐาน เราต้องต่อต้านมาร เราต้องต่อต้านบาป เราต้องต่อต้านอิทธิพลเผด็จการแห่งความมืด ระบบแห่งความมืดที่อยู่ในโลกใบนี้ ระบบที่พระเจ้าต้องการที่จะนะช่วยเราให้มีชัยชนะ เราต้องยึดพระวจนะ เพื่อเราจะเชื่อและก็ครอบครอง เพราะว่าพระวจนะเป็นมรดก ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เวลามีปัญหาบางทีเรายังไม่ได้ต่อสู้เลย เรามีแต่ความกลัว กลัวมากๆก็ทำให้เราทำอะไรที่ผิดปกติเหมือนกัน ความกลัวเข้ามาเมื่อไหร่ มารเล่นงานเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเตือนเราอย่ากลัว หรือบางทีเนี่ยทั้งกลัวทั้งเชื่อพระเจ้าก็ยังจะให้ชนะ เพราะเราไม่ยอมทิ้งพระเจ้า เรายังยึดพระเจ้า มันมีสถานการณ์ที่น่ากลัว แต่เราไม่ยอมปล่อยพระเจ้า เรายึดพระเจ้า เรายึดพระคำ และเราก็ต่อสู้ต่อต้าน พระเจ้าจะให้เราครอบครอง และพระองค์จะประทานชัยชนะให้กับคนที่มีความเชื่อ และก็มีใจฮึดสู้ ทำไมเราฮึดสู้ ก็เพราะเรารู้ว่ามีทางเดียวที่จะทำให้เราชนะ ก็คือพระเจ้า เอเมน นั้นพระเจ้าต้องการที่จะท้าทายเราด้วย เพื่อจะฝึกความเชื่อของเราให้เข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะฉะนั้นความเชื่อของเราอ่อนแอไม่ได้ เพราะมันจะเล่นงานเรา ความเชื่ออ่อนแอเมื่อไหร่ความกลัวก็เกิดขึ้น ความสงสัยก็เกิดขึ้น ความปรารภปรารมก็เข้ามา ปัญหาประเดประดังเข้ามา เราจะต่อต้านมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะใช้ความเชื่อ ใช้สิทธิอำนาจ เชื่อและมั่นใจในพระวจนะ ในพระคริสต์นะ เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสกับเราว่านะคะ เรามีชัยชนะ ความเชื่อของเราทั้งหลายนี้เอง วันนี้ความเชื่อของเราเป็นยังไง เวลาเราเจอปัญหาก็มีบ้างที่เราตกอกตกใจแต่ตั้งสติ ตั้งสติได้เมื่อไหร่ความเชื่อจะทำงาน ความมั่นใจในพระวจนะ ฤทธิเดชของพระเจ้าจะเคลื่อนไหว เมื่อเรายึดพระวจนะ เมื่อเรายึดความเชื่อในพระคำของพระเจ้า พระเจ้าต้องการที่จะให้เรารู้ว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตแห่งการครอบครอง ถ้าเราเข้มแข็งในความเชื่อ แม้ว่าเราเจอปัญหาเราจะไม่ถอย ทำไมไม่ถอย ก็เพราะความเชื่อของเราชนะได้ไง ทำไมเราไม่ท้อ ทำไมเราไม่หยุดที่จะเชื่อ เพราะความเชื่อของเรามีชัยชนะต่อมาร และพระเจ้าก็สัญญาด้วยว่าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีความเชื่อ ถ้าเขาไม่ลามือลาไม้ลาเห็ด แล้วก็ความเชื่อของเราต้องเข้มข้นด้วย ไม่ใช่ความเชื่อเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ เป็นความเชื่อที่เข้มแข็ง เป็นความเชื่อที่มั่นคงและมั่นใจ เชื่อพระเจ้ามั่นคง แล้วก็มั่นใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเสมอ ท่านเห็นพี่น้องมีความเชื่อบางคนเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าเหมือนกับบทเพลงว่าไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ชีวิตที่ไม่มีอะไรจริงๆ แต่เมื่อเขามาเชื่อฟังพระคำให้น้ำหนักกับพระวจนะ และเชื่อในเรื่องการครอบครอง เชื่อในพระวจนะ แล้วก็ใช้สิทธิอำนาจด้วยความเชื่อ จากไม่มีอะไรก็มีอะไร จากคนที่ล้มเหลวก็เป็นคนที่นะคะน่านับถือเป็นคนที่มั่นคง จากคนที่เคยเป็นทาสของเหล้า เป็นทาสของบุหรี่สิ่งเสพติด เป็นทาสของบาป เป็นทาสของกิเลสตัณหาราคะ เป็นทาสของความบาปความชั่วต่างๆ เขาก็มีชัยชนะ เป็นชีวิตที่ครอบครอง ร่วมกับพระเจ้ามารซาตานไม่มากดขี่ข่มเหงเรา หรือมันจะเข้ามารบกวนเรา เราก็ต่อต้านต่อสู้กับมัน และเราก็ชนะ เพราะเราอยู่ฝ่ายชนะ เพราะความเชื่อของเรานี่แหละ ทำให้เราเนี่ยมีชัยชนะเหนือความบาปทุกชนิดได้ ไม่ใช่บางชนิดทุกชนิด ขอให้เราที่จะยืนหยัดเมื่อบาปเข้ามา เมื่อมารเข้ามา เมื่อปัญหาเข้ามา เราจะต้องยึดพระวจนะ แล้วก็ยึดถ้อยคำของพระเจ้า แล้วต่อต้านต่อสู้ พระเจ้าให้อำนาจ เราจะไม่นิ่งเฉยเพิกเฉย การที่เราปฏิเสธความบาป คือเรากำลังใช้ฤทธิ์เดช คือการที่เรารู้พระคำ การที่เราไม่ทำตามมาร ก็เป็นการใช้ฤทธิ์เดช เรากำลังทำตามพระวจนะ เพราะเรามั่นใจเราเชื่อว่าถ้าทำตามพระวจนะเราชนะ ในยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดก็บอกกับเราชัดเจนในเรื่องนี้ น้อมรับพระวจนะมารจะออกไป นี่คือความเชื่อของพวกเรานะคะ ขอให้เราที่จะมีความเชื่อจนเราได้ครอบครอง ถ้าเราไม่มีความเชื่อ ผีอาจจะมารบกวนเรา แล้วก็บาปอาจจะมารบกวนเรา หรือโรคภัยไข้เจ็บจะมายึดครองหัวหาด หรือทำให้เราเจ็บป่วยแล้วก็ปางตายได้ วันนี้ถ้าเรามีความเชื่อในพระวจนะ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้น เราจะขับผีออก เราจะวางมือคนเจ็บคนป่วยคนจะหายโรค เราจะพูดภาษาแปลกๆ เอ่อ เอ่อ จนความเชื่อของเรามีพลังมีฤทธิ์เดช มีพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นในชีวิตของเรา นี่คือความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราใส่ใจสนใจชีวิตในการครอบครอง เราจะครอบครองได้ถ้าเรามีความเชื่อ ถ้าความเชื่อของเราอ่อนแอ เราก็จะกลัวและเราก็จะสงสัย และเราก็จะหนีหัวซุกหัวซุน วันนี้ขอให้เรามีความเชื่อในพระวจนะ ขอให้เราที่จะเชื่อว่าเราชนะ เพราะพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจกับเรา เหยียบงูร้ายแมงป่องและมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู นี่คือการที่เราบังเกิดใหม่จากพระวาทะ เกิดใหม่จากพระคำ เกิดใหม่จากพระเยซูคริสต์ เราอยู่ฝ่ายชนะ พระเยซูชนะ ไม่มีวันที่พระเจ้าจะทำให้เราพ่ายแพ้ ถ้าเราเลือกพระเจ้า ถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรา เพราะฉะนั้นให้น้ำหนักในการที่เราเลือกฝ่ายนะคะ เราอยู่ฝ่ายอะไร ฝ่ายโลก ฝ่ายมาร ฝ่ายเนื้อหนัง ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือก ถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า การที่เราประกาศว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าไหม เราทำตามพระคำไหม ไม่ใช่แต่เรา โอ้ ฉันเชื่อพระเจ้า แต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราไม่ได้ทำตามพระคำ ก็เป็นการปฏิเสธฝ่ายแล้ว เรายังไปทำบาป เรายังไปทำตามโลก เรายังไปทำตามผีเขาพาทำอะไร เราก็ทำกับเขาหมด โดยที่เราไม่คิดถึงพระวจนะ ก็เรียกว่าเราสับสน วันนี้เราจะเป็นลูกที่ไม่สับสน เราจะเป็นลูกแห่งความเชื่อ มีคนเชื่อที่ไหน ฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะอยู่กับเรา ฝึกให้ความเชื่อของเราเข้มข้น ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า ก็คือเลือกเชื่อฟัง เลือกที่จะทำตามพระคำนั้นเอง และเราก็จะชนะ ถ้าเราไปเลือกแบบโลก เลือกทำบาป เลือกอะไร แม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียน เป็นคนที่เคยเชื่อนะคะ แต่เราไม่ทำตามพระคำของพระเจ้า คุณก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าก็คือคนเชื่อฟังและทำตามพระคำ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าฉันเป็นคริสเตียนนะ ฉันเป็นลูกพระเจ้านะ เราต้องมาตรวจสอบตรงนี้ด้วยว่าการที่พระเจ้าสอนเราสั่งเรา การที่พระเจ้าตรัสกับเรา เราเชื่อฟังไหม ถ้าเราเชื่อฟัง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะให้ชัยชนะกับเรา นั่นคือสิ่งที่เรากำลังเลือกว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ก็บอกกับเราผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเรา ให้เราตระหนักเรื่องนี้ ถ้าเราพัฒนาและฝึกฝนความเชื่อของเรา ความเชื่อของเราจะเป็นจริงแน่นอนค่ะ แต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงประทานชัยชนะเหนือโลก ประทานชัยชนะเหนือระบบของโลก และเหนือความล้มเหลวของโลก หรือเหนือความเกลียดชังของโลก หรือเหนือการคดโกงและการเสื่อมทรามและความจำกัดต่างๆ ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการครอบครอง สำหรับชัยชนะที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับคริสตจักรและพระองค์ประทานให้กับผู้เชื่อ ขอให้เราที่จะยืนหยัดยืนยันในพระวจนะและเชื่อ เมื่อเราเชื่อ เมื่อเราปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า มันหมายถึงชีวิตแห่งการครอบครอง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ